สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาพี่โก้ อีกครั้งนะครับ มาดู PCX ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เปิดตัว ใหม่ไปนะครับโฉมใหม่ก็ไม่ได้มานานมาก อู่บ้านสวนช่างโก้นะครับ วันนี้พี่โก้ก็ออกรถใหม่มาครับ เป็น PCX สองพันยี่สิบห้า เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ตัวใหม่ต่างกับตัวเก่ายังไง เดี๋ยวให้พี่โก้รีวิวนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันพี่โก้สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงพี่
ก็ไม่ไม่เจอกันนานเลย
ใช่ผมน่าจะไม่ได้อัดหลายปี
สองสองปีสามปีนะมันไม่มีรถรุ่นใหม่ๆเปิดโฉมใหม่ๆมาให้เราดูกันไง
อืม ใช่
มันก็มีแต่เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนสีอะไรพวกเนี้ยแต่ทีเนี้ยพอมารอบนี้มันโฉมใหม่เลย
อ่า
เฝ้ารอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ
ครับ
พอได้ข่าวก็เตรียมตัวซื้อรอ ก็
ได้
พอมันเป็นโฉมใหม่ได้จอ ที เอฟ ที เหมือน Forza แล้วก็เลยเออมันดูมันดูเท่ขึ้นก็เลย
อืม
ซื้อมาลองดู
ได้ครับ
นะ
เดี๋ยวไปให้พี่โก้รีวิวดูนะครับว่า เป็นไงบ้าง ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าติดตามพี่โก้ก็เพจอู่บ้านสวนนะครับ นี่ อ่ะ
โอเคเริ่ม
โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
ก็
เริ่มจากตรงไหนดีครับ
จริงๆภาพรวมภาพรวมรถอ่ะ มันแทบจะไม่มีอะไรต่างจากของเดิมนะ มันก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนโฉมเฉยๆเครื่องยนต์ใช้บล็อกเดิม ทุกอย่างใช้แทบจะเหมือน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาเลยนะครับ
ครับ
เครื่องยนต์เดิมท่อเดิมโช้คเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือ body ไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ได้ครอบแฮนด์กับจอที่เป็น ที เอฟทีมาซึ่ง
อืม
เพื่อนๆที่ดูอยู่อาจจะดูมาจากหลายๆช่องแล้วเพราะเขารีวิวจากงานเปิดตัวกันไปเยอะแล้วแต่ของเราก็แนวทางเดิมคือเราอยากจะรู้ว่ารถที่ทำออกมาใหม่ ขับขี่เป็นยังไงแล้วก็อะไหล่ใช้ร่วมกับรุ่นเก่าได้ไหมอันนี้คือส่วนสำคัญของเราเหมือนเหมือนที่เราทำทำกันอยู่เนาะก็เมื่อกี้ลองขี่กลับมาจากงามวงวานนะครับก็ลอง
อืม
กด top speed มาเลยเดิมๆผมเมื่อกี้ขี่มาได้หนึ่งร้อยยี่สิบรอบตัดที่ เก้าพัน กว่ารอบถึงขีดแดงเลยเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ทำชามอะไรกันต่อทีนี้
ตัวใหม่มีวัดรอบด้วยเหรอพี่โก
มี
โอ้
เนี่ยมาดูเริ่มดูเลย
มีวัดรอบก็ สุดอยู่นะ
ก็ รีโมทก็ยังเป็นแบบเดิมนะ เหมือน Forza เหมือน เอ ดี วี สามห้าศูนย์คือรีโมท
อืม
Honda ยุคนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้หมดละ นะครับ ทีนี้มาดูหน้าจอกัน
สวยเลย
เป็นจอสี ที เอฟ ที ขนาดเท่า Forza ฟังก์ชันการใช้งานเหมือน Forza นะครับสามารถ ปรับรูปแบบของหน้าจอ setup ค่าอะไรต่างๆได้ เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของหน้าจออย่างนี้ที่มันเลือกได้ว่าเราชอบแบบไหน
อ๋อนี่วัดรอบดูได้เลย
ใช่แล้วเขาก็จะมีวัดรอบบอกให้เรา คือมันก็มันก็ง่ายง่ายจากตัวเก่าที่ไม่มีวัดรอบใช่ไหมวัดตัวเก่ามันจะมีบอกแค่อัตราค่าเฉลี่ย
อืม อ่า
ก็ตัวนี้มีวัดรอบมาแล้วเราก็สำหรับคนที่ทำรถมันก็จะได้ไล่ได้ง่ายขึ้นว่าอยากจะให้มันเป็นแบบไหน
อืม
นะครับ
รอบเดิมๆตัดอยู่เท่าไหร่พี่โก้รถเดิม
เมื่อกี้มันตัดอยู่เส้นแตะเส้นแดง red line พอดีเลย น่าจะสัก เก้าพันเก้าพันห้า
ๆเก้าพัน
เก้าพันห้าเก้าพันหกประมาณนี้
อืม
คือร้อยยี่สิบแล้วตัดเลย สะดุดดึกดึกอึกอึกเหมือนพี่เล็กเลยไปไม่ได้แล้วมันมันตัดแล้วไง
แต่ไปได้อีก อ๋อหมดตัดแล้ว
เออสุดท้ายก็ต้องมาทำชามนี่แหละ
อืม อ่ะ
แล้วทีนี้ส่วนที่มันแตกต่างไปจากเดิมอีกก็ ไม่มีไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ คือจริง ๆ มันมันแทบจะเหมือนเดิมเลยอ่ะก็มันก็สวยงามขึ้นที่มีข้อแผ่นแต่ว่าวัยรุ่นที่เขาเล่น PCX กันเขาก็อาจจะบอกว่ามันไม่สวยเขาได้ไปเปลี่ยนแฮนด์เตี้ยแฮนด์สูงอะมันถูกใจกว่า
อืม อืม
อืม แล้วก็ได้ตัว สวิตช์ฝั่งนี้ที่เป็นแบบเหมือน Forza มีจอยสติ๊ก
อ๋อมี traction ด้วยเนี่ย
ใช่มี traction ด้วยแล้วก็ไฟ pass ย้ายไปอยู่ที่นิ้วชี้เลย
อืม นะเดี๋ยวลอง
แล้วก็รถเป็น เอ บี เอส เอ บี เอส หน้า ข้างหลังไม่มี เอ บี เอส เป็น เอ บี เอส หนึ่ง Channel เหมือนตอนตัวโฉมก่อนหน้านี้
อืม
ที่เขาปรับมาหลักๆก็คือรูปโฉม แล้วก็น่าจะเป็นการเซ็ตกล่องมาใหม่นะครับ เพราะเมื่อกี้ตอนขี่มารู้สึกว่า ช่วงต้นอืดมาก
อืม
จะไปขับรู้สึกดีขึ้นก็ช่วงกลาง แปดสิบ ไปแล้ว แปดสิบ ถึงรอบท้ายมันส่งดี เพราะถ้าตัวเก่าจะรู้สึกว่าต้นมันจะจี๊ดจ๊าดกว่าตัวนี้
อ่าเดี๋ยวดูข้างหน้ากันนะ ไฟ
ข้างหน้าเขาก็จะมีที่เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาก็จะมีทับทิม
อืม
ทับทิมสะท้อนแสง สไตล์อินโด สไตล์เวียดนาม
อืม
นะครับแล้วก็เมื่อกี้ลองดูแล้วมันมีอย่างหนึ่งที่ ที่น่าจะถูกใจวัยรุ่นไทยมากขึ้นก็คืออ่าคนที่โหลดโช้คโดยการเลื่อนแกน
อ่าเป็นไงพี่
นี่เขายกโครง โครงกล่อง อี ซี ยู ให้สูงขึ้นจากเดิม
อ๋อ
จากตัวเก่ามันจะยกมันจะเลื่อนแกนได้แค่แค่แค่ประมาณนี้
อ๋อ อ่าอ่า อืม
ถ้าจำกันได้นะ
อ่าติดด้วย
ใช่ตัวนี้จะยกขึ้นมาได้นี่ เกือบเกือบ เกือบเกือบสามนิ้วมือ
อืม
ก็ถ้าวัดเป็นระยะจริงก็น่าจะอยู่ช่วงสักนิ้วครึ่งที่เลื่อนขึ้นไปได้นะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนใครที่ดัดแปลงโดยการขยับน็อตขึ้นไปก็จะเลื่อนขึ้นไปได้สูงขึ้นอีกก็ขึ้นอยู่กับวิธีของคนที่จะโหลด
แต่เลี้ยวอ๋อเลี้ยวไม่ติดเลย
เลี้ยวไม่ติดโล่งๆโล่งเลย
อืม
ก็โอเคนะ ก็เหมือนทาง Honda เขาก็ศึกษามาเพิ่มขึ้น
อืม
นั่นแหละ
นะ
ดูภาพรวมไปก่อนแล้วทีนี้สิ่งที่เราอยากจะรู้กันหลักๆ
ดูตรงไหนดี ใช่
ก็คือชุดข้างมีเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
อ่า ได้เดี๋ยวเรา
นี่ลองถ่ายรอบๆตัวไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เปิดตรงนี้อยู่
อ่าเดี๋ยวเรา ถ่ายรอบๆดูเดี๋ยวให้พี่โก้แกะชุดข้างดูนะครับว่า part รหัสเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ไหมปียี่สิบสี่นะครับ นี่ แต่ตัวจริงสวยนะครับ
สวยสวยเลย
ใช่
ตอนแรกอยากได้สีน้ำเงินที่เป็นตัว
อ่ะ
standard
อ่าพี่
แต่มันเป็นจอรุ่นเก่าไง
อ๋อมีจอเก่าจอใหม่
ใช่ก็เลย รอดูสีนี้ตัวจริงก่อนตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ค่อยสวยแต่ออกมาแล้วสวยสวยเลย
อืม ใช่ ไฟท้ายเปลี่ยนไหมพี่โก้
ไฟท้ายเปลี่ยนครับจะรู้สึกว่ามันจะ มันคมขึ้นแต่ว่าก็ไม่ไม่ต่างเดิมเท่าไหร่
อืม
หาลูกบล็อกไม่เจอ ขอลูกบล็อกเบอร์แปดสักหน่อย
ครับ
นี่จะเลือกเลย อ๋อแล้วก็เห็นว่ามีหลายๆที่เขารื้อออกมาแล้วน่าจะเป็นเฟืองดำแล้วนะตัวนี้
อืม
ก็ถ้าเป็นเฟืองดำแล้วก็ไม่ต้องมาลุ้นกัน
แต่เฟืองดำ ในกลุ่มบางคันก็รูด
ก็มีลูกก็มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานการดูแลรักษาบางทีเอ่อ
ไม่พี่ น้ำมันเครื่องเหรอพี่
น้ำมันเครื่องก็มีส่วนแล้วก็การใช้รอบสูงๆต่อเนื่องเป็นเวลานานก็มีส่วนไง
อ่า
ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องหมดแหละ เราก็ต้องหมั่นคอยฟังเสียงเครื่องยนต์ของเราด้วยแหละว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม
อืม
แต่อย่างที่ตั้งแต่ Giorno ออกมาแล้วเปลี่ยนเป็นเฟืองดำแล้วเนี่ย
อ่า
พี่รถลูกค้าใช้ไป ห้าหมื่น โลก็ไม่มีอาการอะไรนะแล้วก็อัพไปหนึ่งร้อยหกสิบไปแล้วด้วยก็ไม่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องเฟืองจะรูดหรืออะไร
อืม ครับ เดี๋ยวรอแกะใช่แกะยากเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ยังแกะยากเหมือนเดิมตรงนี้
ดูรอบๆก่อน
แกะยากไม่เปลี่ยน
อ่ะ ดู ดูแนวนี้
ขาดไปตั้งแต่วันแรกนะ
อืม ติดหน้านะครับ
อืม
แบบนี้
โอเค
เอ บี เอส มันมีตัวธรรมดากับตัว stand ตัว เอ บีเอส
เอ่อตัวเริ่มต้นตัวเริ่มต้นไม่ใช่รถซิงค์เป็นจอเหมือนเดิมแต่ว่าก็ได้
เลยพี่
เอบี
อืม
เอส เหมือนกันตอนตัวปี สองพันยี่สิบห้า จะไม่มีที่เป็นดรัมเบรกแล้ว
อ่าอ๋อก็คือเป็น เอ บี เอส เป็นดิสหลังหมดเลย
ใช่ใช่ต่างกันแค่
จอ
จอ
อ่า
ต่างกันที่ระบบรถซิงค์
โอเค ครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ติดอย่างนึงอะ Honda
อืม
เนี่ย เหมือนแบบ
อ่ะ
ลดคุณภาพลงอ่ะ
มันเป็นอะไรพี่อันนี้
ถ้าถ้าตัวเก่ามันจะมีพลาสติกสีดำประกบด้วยมันก็เหมือนเป็นแบบสองชิ้นเนาะ
อ่า อ๋ อ
แล้วพอมาตัวเนี้ยเหมือนตัดทิ้งให้มันต้นทุนมันถูกลงหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมอ๋อมันไม่มีพลาสติกเลยเลยอ่ะ
ใช่คือเป็น
เป็นมิเนียมเลย
มิเนียมเพียวๆเลยเนี่ย
อืม
แต่ก็คืออยู่ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ใช้งานเหมือนเดิม ขอตินิดนึง เผื่อจะไปปรับปรุงเพิ่มได้ในตัวถัดไป
อืม
ตำแหน่งน็อตยึดแข้งก็เข้าเข้าเทียมเดิมนะ
อืม
เพราะว่าโช้คเหมือนเดิมเครื่องเหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แกนฟีโน่ทำอะไรอ่ะ
ข้างมันดูข้างวิ่งแป๊บเดียวก็หาย รถไม่เคยทำอะไรเลย
ฮะ
สามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
เหมือนคันนั้นเลยดิ
น่าจะชุดใหญ่
โอเค มาแล้วมาแล้ว เปลี่ยนรหัส
อืม
เปลี่ยนรหัสอย่างเดียวแน่ๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ข้างหลัง หน้ายี่สิบสอง
วันนี้เตรียมงบมาเท่าไหร่ เตรียมงบมาเท่าไหร่
ก็กระโหลกคลัตช์ก็ เหมือนเหมือนตัวเก่า
อืมเหมือนตัวเก่า
แล้วก็มันรถใหม่ๆนะมันฉ่ำมาอีกแล้ว
ใช่น้ำมันเต็ม
ใช่ต้องรีบล้างรีบเคลียร์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันก็เกิดปัญหาภายหลังนะครับ
อืม
ก็ตัวเก่าก็เป็น เค หนึ่ง แซด
อ่ะ
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น เค ศูนย์ ดับเบิลยู แอล ก็
อืม
อะไรเดียวกันใช้งานด้วยกันได้เลย
อ่า
แค่เปลี่ยนรหัสเฉยๆตามสไตล์ Honda โอ้ร้อนร้อนร้อนเพิ่งมาเลย ชามหน้า มองไม่เห็นรหัสอ่ะ
มันกันเลย เค หนึ่ง แซด
K เค หนึ่ง แซด ตัวเดิม
อ่าตัวเดิม
ตัวเดิม ชุดสไลด์หลังก้อนคลัตช์ก็เหมือนเดิม ก็เปลี่ยน รหัสนิดเดียว
แล้วอย่างนี้ใส่สายพานผิดด้านไหมพี่โก้กลับหัวมาเนี่ย
ใส่สายพานกลับหัวจริงๆเนี่ยอ่ะอย่างคุณยกมาเนี่ยมันก็กลับมาปะล่ะ
อืม อ่ากลับหัวมา
กลับหัวมาแต่จริงๆมันไม่มี ไม่มีทิศทางตายตัวหรอกมันใส่ด้านไหนก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าคุณใส่ฝั่งนี้ไปแล้วครั้งถัดไปคุณก็ต้องใส่กลับไปฝั่งเดิมเพราะหน้าชามเผื่อถ้าเกิดคุณไปทำชามปรับองศามาแล้วเผื่อองศามันไม่เหมือนกันเดี๋ยวมันก็จะวิ่งเพี้ยนแต่พยายามใส่ให้ถูกดีกว่าเวลา
อืม อ่า โอเค อืม อืม
เปิดออกมาจะได้ไม่ตกใจ
อ่าโอเค
สายพานก็รหัส เค หนึ่ง แซด เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าทุกอย่างภายในเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังเหมือนเดิมขนาดสปริงคลัตช์ยังเป็นสีชมพู
ก็เหมือนเดิม อ่า
อันเดิม
เดิม
ใช่ทุกอย่างคือเก่าเลย ดูน้ำหนักเม็ด
อ่า
ถูกแต่ร้อนจริง เก้าสิบเก้าเท่าเดิม
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณจะออกปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อืม
คือถ้าเป็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้อะไหล่ชุดข้างกรองอากาศ
เดิม
ได้เหมือนกันทั้งหมด ไม่ต้องซีเรียสว่า
ใช่
ปีไหนเป็นอะไร สิ่งที่จะต่างก็จะคือมี เอ่อ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ที่ออกมาครั้งแรกในประเทศไทย
ครับ
รุ่นนี้เป็น เอ บี เอส จานจานดิสหน้าจะมีแผ่น
อืม
เอ บี เอส แยก
แต่ตัวนี้ไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วตั้งแต่ปี
อืม
ยี่สิบสาม เป็นต้นไปก็คือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนจานดิสเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปเบิกอะไหล่จานดิสหน้าก็ให้ตรวจเช็คนิดนึงว่ารถคุณมีแผ่น
อืม
เอ บี เอส แยกหรือเปล่า
อืม
จะได้เบิกไม่ผิดนะครับ
อ๋อ โอเค
ก็มีอะไรที่เราจะต้องรู้เพิ่มเติมอีกไหม
อืม น่าจะมีแค่นี้ โช้คน่าจะเท่าเดิมไหมพี่
โช้คเท่าเดิมครับเมื่อกี้วัดแล้วสามร้อยห้า สามร้อยเจ็ดสิบมิลเพราะนั้นก็ใส่
อ่า โช้คใส่
ยกใส่ได้เลยพอดีพี่ไปเบิกมาไว้ติดไปตัวหนึ่ง
เท่าเดิม
วาย เอส เอส เดี๋ยวว่าจะลองใส่เดี๋ยวว่าจะจัดทรง
อืม อ่า
จัดทรงก่อนแต่ว่าชามรอบนี้ยังไม่ทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองอ่าไปถ่ายคลิปเปรียบเทียบระหว่างชามเดิมกับชามแต่งดูว่าใช้คันเร่งเท่ากันอัตราการเร่งเปลี่ยนแปลงขนาดไหน
อ่าครับ อืม อืม เนี่ยก็เตรียมชกไว้เลย
ว้ายแดงเถือกต้องเปลี่ยน
อืม
มาสีนี้ไม่ได้
เข้าไหม
ไม่เข้าไม่ได้เลยแหละ
<laughs>
แต่เนี่ยก็คือโช้คของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบปีเก่านะครับ
อืม
มันใช้ด้วยกันร่วมกันได้เลย
ใช่
เนี่ยเออแต่เตือนฝากเตือนนิดนึงสำหรับใครที่ใส่โช้คมีมูลค่า ตัวนี้ถอดง่ายมากนะ เนี่ย
อ่า
ล้วงขึ้นไปเนี่ยจะเห็นเลยว่า
มีน็อต
ว่ามันน็อตอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมพี่ อ่า เห็นเลย
น็อตแบบน็อตอยู่ในจุดล่อแหลมมาก
อืม
แล้วก็คือล้วงเอามือไข
ได้ไหมได้เลย
ออกได้เลย ใช่ ถ้าเกิดมีประแจอันเดียวเนี่ยประแจเบอร์สิบสี่เนี่ย
ครับ
เรามีอยู่ไหมวะประแจเบอร์สิบสี่ สิบสี่ยาวอ่ะขอสิบสี่ยาว คือเหลี่ยมแบบว่าถอดง่ายมาก
อืม
พร้อมที่จะหายถ้าเกิดพวกคุณไปใส่ Öhlins ใส่ Profender ใส่ วาย เอส ตัวที่เป็นหมื่นกว่าบาทอะเนาะก็ต้องต้องอาจจะแบบหาน็อตกันขโมยใส่ข้างล่าง
อ่า ไอ้นี่มันสามสี่แปดเท่าเอ็กแม็กเลยพี่
เท่าไม่ดิ อันนี้มันสามเจ็ดศูนย์
อ๋อสามเจ็ดเลยเหรอ
สามเจ็ดศูนย์เท่า PCX หนึ่งร้อยหกสิบตัวเก่า
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปใส่กันเป็นโหลดสามห้าศูนย์ สามสามศูนย์กันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกทรงเนี่ยนะ
อืม ครับ
เนี่ยประแจเข้า
อ่า
ไขออกได้เลยอ่ะ
ขายขายได้เลย
อืม แต่นี่มันน็อตแข็งมากแน่นมาก
แน่นอืม ประแจมันเข้าขายได้เลย
ใช่ คือมีประแจอันเดียวคุณก็สามารถขโมยโช้คได้เลยอ่ะ
อืม
แน่น โอ้โหแน่นจริงๆสองฝั่งเหมือนกัน
เออแน่น นี้ฝั่งหนึ่ง เหมือนกัน
พร้อมโดนสอย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ใส่โช้คแต่งนะครับ
ใช่
ก็อีกอย่างที่เจอมาตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมานะ คือรถออกใหม่ๆอ่ะน้ำมันเครื่องมันมักจะมาไม่เต็ม
อ่าเออเดี๋ยวลองดูดิ
เหมือนที่เหมือนที่เคยที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ
เกือบทุกคันไม่รู้พี่
ใช่
อ่า
อันนี้เราก็ถ่ายไปได้เลยใช่ถ่ายก็คือจะได้ฝากไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยว่าอะไรควรควรระวังควรทำ
เดี๋ยวลองถ่ายน้ำมันเครื่องเลย อืม อืม
ปริมาตรปกติที่ ที่เติมหรือถ่ายออกมามันคือแปดร้อยมิลลิลิตรนะครับ
อืม
ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราถ่ายออกมารถนี่เพิ่งวิ่งมาจากศูนย์ สิบสามกิโล
อืม
มันก็ต้องมีแปดร้อยมิลลิลิตร
ครับ
แต่ถ้ามีน้อยกว่านั้นก็
น้ำรั่ว
ไม่ไม่ถูกต้อง
ได้อยู่ ได้อยู่
แต่มันไม่ได้ไม่ได้เป็นกับทุกคันนะไอ้น้ำมันเครื่องใส่มาไม่เต็มเนี่ยบางคัน บางคันก็มาเต็มแต่ แปด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าออกรถมาก็คือเจอว่าน้ำมันเครื่องไม่ปกติทั้งนั้นเลย
อืม
แต่คันนี้น่าจะโชคดีไหม เดี๋ยวรอให้มันไหลหมดก่อนนะ
เราจะต้องทำทำทางของแต่ละปีเป็นกออากาศเกี่ยวกับทางต่างๆ
ราคาตอนนี้เท่าไหร่นะพี่โก้ตัวนี้
เออราคาเปิดตัว เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็มีค่าจดทะเบียนพรบ
อืม
บวกเพิ่มไปอีกนิดหน่อย
เอามันเอาไปกลึงได้พี่ไปกลึงได้อยู่
ก็ตีซะว่าอยู่ในช่วง
ทำ
แสน แสนสามพันถึงแสนหนึ่งแล้วแต่ร้านแล้วกันเนาะ
อืม
ก็ลองยังไงก็ลองสอบถามศูนย์แถวบ้านดูว่า ใครขายอยู่เท่าไหร่
เพราะ PCX นี่แพงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
แพงขึ้นทุกปี
อืมแพงขึ้นทุกปีอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะเจอ เอ่อประเด็นที่รถขาดตลาด
อืม
ช่วงนั้นแหละที่รถมันจะแพงมาก คือแบบอยากจะบอกว่าถ้ารถคลาสแบบร้อยกว่าซีซีอย่างเงี้ย ถ้ามีเงินสดซื้อซื้อเงินสดคุ้มกว่า
อืม
เพราะว่าไม่งั้นผ่อนมันจะโดนยอดจัดอย่างเขาตั้งราคาไว้หนึ่งแสนสองสองพันบาทอย่างเงี้ย ยอดจัดก็ต้องเป็นแสนหนึ่งแล้วกว่าคุณจะผ่อนเสร็จคุณก็โดนไปประมาณแสนห้าแสนหก
อืม
ถ้ามีช่องทางการเงินในรูปแบบอื่นนะที่แบบว่าเอาเงินสดมาซื้อได้ซื้อเงินสดดีกว่า
แพง ใช่
อันนี้ก็ซื้อเงินสด
อืม
แต่ต้องต้องบอกเลยว่า
แพง
ต้องขายอะไรบางอย่างออกไปเพื่อที่เราจะเอาเงินสดมาซื้อเพราะผ่อนไม่ไหวแล้วจริงๆ
อืม ใช่ ก็เดี๋ยวกดติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า พี่โก้บอกน่าจะมี NMAX Turbo
ต้นเดือน NMAX โฉมใหม่
อ่า
ถ้าถ้าในอินโดเขาเรียกว่า NMAX Turbo แต่มาบ้านเราไม่รู้จะใช้ชื่อเดียวกันหรือเปล่า
อืม
คิดว่าต้นเดือนหน้าน่าจะได้เห็นกันละ
ครับ
แล้วก็นั่นแหละหาเงินอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวรอดู
ก็จะชก
เพราะว่าถ้า NMAX Turbo
อันนึง
มาจริงๆ ยังไงก็ต้องซื้อ เพราะว่ามันจะมีเทคโนโลยีไอ้เรื่องมอเตอร์ขับแทนพวกชุดเม็ด
อืม ใช่
ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ศึกษาไว้วันหนึ่งที่ลูกค้าเอารถมาเราก็จะทำไม่เป็น
อืม
ประกับ เค แซด เหมือนเดิมอะ
อืมเหมือนเดิมอีก
อืมเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ
บางทีมีตู้ปืนคอด้วย
เปลี่ยนโฉม
เปลี่ยนโฉมกระตุ้นยอดขาย เดี๋ยวขออุดก่อนนะครับ
อืม
ได้ ออกได้เลย ปืนคอปืนคอเท่าไหร่พี่ ปืนคอแกนฟรีเท่าไหร่นี่
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
สี่พันห้า
นี่
ก็ทำทำพร้อมโดน
เจสองเห็นไหม
อืม
ปืนคอ พันห้า
ตั้งให้มันตรงๆ ตรงนี้คือแถบหนึ่งลิตร เนี่ย
แต่ว่า
อันนี้คือแปดร้อย
อืมเห็นด้วย
เนี่ย ต่ำกว่าแปดร้อยไหม อันนี้เราไม่ได้เอียงนะ
ต่ำกว่าแปดร้อย
เราพยายามจะทำให้มันตรงที่สุด อยู่สักประมาณหกร้อยห้าสิบไม่ถึงเจ็ดร้อยดี
อืม ประมาณหกร้อยห้าสิบ
อืมหกร้อยห้าสิบก็คือถือซะว่าไม่เต็ม
อืม
เพราะฉะนั้นก็
อืม
ฝากสมาชิกอะถ้าเกิดออกรถใหม่มา ถ้าถ้าเป็นไปได้อยากให้ถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็คือบอกศูนย์บริการเลยว่าขอถ่ายก่อนเลย
อืม อ่า
อย่าไปหวง บางบางศูนย์เขาก็จะมีบริการถ่ายฟรีสองสามรอบอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็ขอเขาถ่ายไปเลย เอาเพื่อความปลอดภัย เพราะไม่งั้นหนึ่งพันโลแรกน้ำมันเครื่องไม่เต็มมันมีอันตรายนะ
ได้ อืม
อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่น้ำมันเครื่องขาดเป็นสิ่งที่อันตรายมาก โอ้หลังจากนี้มีอะไรต้องสนใจอีกไหม
อ่า ทรงรถนะพี่ต้องโหลดต้องอะไรไหมอย่างเงี้ย
ตรงรถเดี๋ยวพี่ว่าจะโหลดหน้าตามเลื่อนเซตแล้วก็เลื่อนแกนขึ้นไปถึงตรงขาจับกล่อง อี ซี ยู นั่นแหละแค่นั้นแล้วก็เดี๋ยวเอาหน้าลงก่อนแล้วค่อยดูหลังว่าหลังจะใส่
อืม โอเค
สูงแค่ไหน แต่คิดว่าน่าจะใส่หลังสูงเดิม
ก็ อืม ก็มีเท่านี้นะครับ PCX ร้อยหกสิบโฉมใหม่
ไม่มีอะไรเยอะ
ใช่ ก็ปรับโฉมใหม่ทั้งคันจอสี ท่อเหมือนเดิม
ได้รูปโฉมสวยงามขึ้น
อืมสวยขึ้น
อะไรมันลูกสี่หก
โอเคก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์หน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อย
โอเคขอบพระคุณครับที่ติดตาม
ครับขอบคุณครับพี่โก้ครับ